สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ มาเลาะป่าตามเคยจ้ะ หมายเก่าๆ เดิมๆ แหละจ้า ยายเอ็ม ยายเอ็มเป็นคนบ้านหนองเม็กเด้อจ้ะ ป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ ทางขึ้นพระลานแอวขันเด้อจ้ะ พิกัด ทางขึ้นพระลานแอวขันจ้ะ ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นต่อกับยายจ้ะ พ้อละจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วพุ้นจุ่มหนึ่งจ้ะ ว่าแต่สิบ่พ้อจ้ะ เริ่มแรกยายก็สิตามหาเห็ดละโงกก่อนละจ้ะ ก็จะหาเห็ดรวมๆ เนาะจ้ะ บานกำลังงามจ้ะนี่ เบิ่งติละจ้ะพี่น้อง มาพ้ออยู่จ้ะ แต่ว่าพ้อบานเพิ่นเด้อจ้ะ เอาคือเก่าเนาะจ้ะ เฮ็ดอืดเฮ็ดยากจ้ะพี่น้อง บานงามๆ เลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ โอ้ย เหลือจุ่มหนึ่งน้อยๆ จ้ะพี่น้อง พ้อสองบานจ้ะ มื้อนี้ย่านเป็นบานเบิดอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดละโงกเพิ่นเริ่มวายแล้วเนาะจ้ะ ป่ายายหา ตีนพระลานแอวขันเด้อจ้ะ วานยายบ่ได้ขึ้นพระลานแอวขัน มื้อนี้ว่าจะเลาะไปตามตีนพระลานเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิมีเห็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าลุ้นไปนำยายว่ายายสิได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะ มื้อนี้ เห็ดรวมๆ ก็บ่ทันออกเด้อจ้ะ แต่ว่าเห็ดละโงกเริ่มวายแล้ว เห็ดกอเพิ่งออก แต่ว่าจะออกก็บ่ออกบ่ทั่วฮ่มเด้อจ้ะ ออกเล็กๆ น้อยๆ จ้ะพี่น้อง ป่าธรรมชาติบรรยายหาจ้ะ อยู่ทางขึ้นพระลานแอวขันนี่จ้ะ ตีนมันจ้ะ เท่านี้ละจ้า เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อว่ายายจะได้แกงหรือบ่ได้แกงจ้ะ พ้ออีกสี่บานจ้ะพี่น้อง เอาก็เราจะเห็ดอึด เอาบ่จ้ะนี่ ยายก็มาบ่เห็นเนาะจ้ะ พ้อแดงดงจ้ะ ละโงกแดงดงเด้อจ้ะนี่ งามเด้อจ้ะ พ้อดอกเดียวจ้ะพี่น้อง พ้อสามบานจ้ะนี่ เอาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาจ้ะ มาจุ่มนำยาย จุ่มก็พ้อสองจุ่มจ้า พ้ออีกจ้ะ บานจ้ะ เอาบานแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พ้อสองบานจ้า มื้อนี้คือสิได้แต่บานแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เห็นจุ่มเลยจ้ะ ไปลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง เอาข้างทางนี้จ้ะพี่น้อง นี่ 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 เอาบ่มีเห็ดจ้ะ เด้อพี่น้อง พ้อจุ่มหนึ่งเลย แม่นเพิ่นสิออกหลวงออกหลายเด้อจ้ะ พ้อจุ่มหนึ่งก็จุ่มหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ กับบานหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ มากับหมาคือเก่าแล้วจ้ะ อีกสองบานจ้ะ หมด เดี๋ยวไปลุ้นต่อเด้อจ้ะ ยายสิได้อีกบ่ เพิ่นกำลังพ่นขี้ดินจ้ะพี่น้อง ไข่หนึ่งจ้ะ เป็นไข่เห็ดละโงกเหลืองเด้อจ้ะ ไข่ใหญ่ดีเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะลุ้นต่อจ้ะว่ายายสิหมานบ่ ยายคือสิได้แต่บานแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ บานนะบานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงเห็ดวายเนาะจ้ะ บ่มีเห็ดเก็บ ยายเข้าป่าตะแบงเด้อจ้ะนี่ มาพ้อพี่น้องเพิ่นได้เต็มตา ยายมาสวยจ้ะมื้อนี้ ยายพ้อเห็ดเผิ้งไข่สองดอกเนาะจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะนี่ ไปตะแกงแซ่บเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ได้สองดอกพี่น้องเอ้ย มาแล้วจ้ะพี่น้อง เผิ้งข้าวใหญ่เด้อจ้ะ ใส่ละมีดจ้ะ บัดนี้ สามดอก ได้สามดอก โอ้ย ม่วนเลยพี่น้อง สามดอกเต็มตาเลยจ้ะ สิมีดอกเดียวเท่านี้บ่จ้ะ เห็ดกอนี่ วานได้เป็น 10 ดอกเลยจ้ะ ฮ่มนี่ ฮ่มเห็ดกอจ้ะนี่ ยายสิเข้าเลาะฮ่มเห็ดกอก่อนเด้อจ้ะ ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ก็ได้สามดอก พ้อบานหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ บานใหม่ๆ เอาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ เต็มตาแล้วจ้ะ มื้อนี้เอามาตาเดียวจ้ะพี่น้อง ว่าเห็ดว่าเลยมาตาเดียวจ้ะ เพิ่นออกนำกันกับเห็ดกอจ้ะ พ้อบานหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ งามเลยจ้ะ บ่จ้ะ งามบ่จ้ะ ตามมาจ้ะ มาเอานำยาย พ้ออีกจูมหนึ่งจ้ะ ยายเห็นไว้อยู่จ้ะ มาเอามา ตามมา ตามมาจ้ะพี่น้อง เป็นตาแกงแซ่บเนาะจ้ะ แดงจึ่งขึ่ง สามจูมจ้ะ สี่จูมจ้ะพี่น้อง ปีนี้ได้สี่จูมจ้ะ ตามมานำยายจ้า ยายสิพาไปเอาอีกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองจูม เห็นบ่จ้ะนี่ ยายกองไว้ก่อน สองจูมจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ มือยายบ่ดี ยายก็สิวางไว้ปาดจังซี่เด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ที่เก็บมือเดียวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะนี่ ยายก็สิปาดเอาจังซี่ล่ะจ้ะ มาแต่งเพิ่นเนาะจ้ะ มือยายบ่ดี ยายก็เลยเฮ็ดเอาจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ เป็นเห็ดกอแดงเด้อจ้ะ นี่จุ่มหนึ่งจ้ะ บานหนึ่งเนาะจ้ะ เต็มตาเลยจ้ะ นี่จุ่มหนึ่งงามๆ เลยจ้ะพี่น้องนี่ เผิ้งไข่จ้า เข้าดงเห็ดเผิ้งไข่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเก็บแล้วก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้ะพี่น้องหั่นน่ะ พอเขาเจ้าเพิ่นมาก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะว่ายายสิได้อีกบ่ เผิ้งข้าวแคนจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บางหน่อยเพิ่นปกไว้เนาะจ้ะนี่ เข้าดงป่าเห็ดเผิ้งจ้า สิหมานบ่หมานถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ พ้อสองจุ่มจ้ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่พ้อเพิ่นจ้ะ พ้อสองจุ่มจ้ะ จ้ะ จุ่มหนึ่ง งามอยู่จ้ะ โอ้ย ขาหลุดซ้ำพี่น้อง อึดก็จะขนาดจ้ะพี่น้อง นี่พ้อจุ่มหนึ่ง ย่างเป็นกิโลก็เห็นจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นละโงกเหลืองจ้ะ ฝนผ่าเพิ่น เพิ่นหนีบ่จ้ะพี่น้อง ยายเข้าป่ากกตะแบงเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะ มาลุ้นกับยาย มาอีกบานหนึ่งจ้ะ พ้ออีกบานหนึ่ง เพิ่นนอนแป้งแจ้งอยู่จ้ะนี่ งามอยู่จ้ะพี่น้อง จนเมื่อยกำลังพ้อนำเพิ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ สองดอกจ้ะ เพิ่นเตะไปบ่จ้ะนี่ นี่ เห็ดเผิ้งดำจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ ว่ายายสิได้ต่อบ่ พ้อสามดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้า ตามหาเห็ดเผิ้งดำแล้วจ้ะ เพื่อเพิ่นมาเนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> เต็มตาแล้วจ้ะ หายากจ้ะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยก็เห็นดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่างามอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เป็นเห็ดเผิ้งดำ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งบาปน้ำ บางคนก็เอิ้นเผิ้งข้าวก่ำเนาะจ้ะ แต่คนสิเอิ้นจ้ะ แต่ละมื้อละเว็น ยายเอิ้นเห็ดเผิ้งดำ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ อันหนึ่งมันล้มจ้ะ เพิ่นบ่เอาบ่จ้ะ โอ้ย ได้เห็นอยู่สองจูมจ้ะพี่น้อง สามจูม โอ้ย แม่นจูมมันอยู่บ่ล่ะจ้ะนี่ จ้ะ แหน่ แม่นจูมเห็ดอยู่บ่พี่น้อง ว่าไงจ้ะนี่ บ่แม่นก็แม่นแล้วเนาะจ้ะ จูมน้อยแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นละโงกเหลืองจ้ะ ลุ้นต่อเด้อจ้ะ พ้อสองบานจ้า เอาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่มีจ้ะ เห็ดเล็มจ้ะ พ้อเห็ดหยังต้องเอาเห็ดนั่นแหละจ้ะ นี่บานหนึ่งจ้ะ เหลือเพิ่นไต่แล้วจ้ะ เพิ่นไต่ไปแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเตะเห็ดเผิ้งถิ่มอยู่จ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อจ้า เอาคือเก่าแล้วจ้า พ้อบานกับบานแล้วเนาะจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ จุ่มเพิ่นบ่พ้อพี่น้อง บ่พ้อจุ่มกับบานแล้วจ้ะนี่ งามอยู่จ้ะ บานใหม่ๆจ้ะ คุณยายสิเอาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่มีเห็ดแนวอื่นเก็บ เก็บเห็ดเผิ้งขมแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ จั่งซี้ละจ้ะ เป็นสันเป็นสันอยู่ เมื่อวานยายบ่เก็บเอา ข้าแต่ตามหาเห็ดละโงก ตามจนเมื่อยเนาะจ้ะ มื้อนี้เอาเห็ดเผิ้งขมแล้วจ้ะ มาจ้ะนี่ ขมแบบนี้ บ่ขมแฮงเด้อจ้ะนี่ ยายก้มเก็บเลยได้ปวดแอวบาดนี้ เก็บเห็ดเผิ้งขมจ้า ขมคนละแบบจ้ะ บางอันก็ขมอยู่ค่ะ บางอันมันก็ขมอันนี้จ้ะ แต่ว่าบ่ขมแฮงจ้ะ ตัวนี้ ต้มน้ำออกเซาขมเลยจ้ะนี่ บ่พุ้นจ้ะ หลายเด้อจ้ะพี่น้อง ยายก็สิถ่ายเบิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งขม นี่จ้ะ นี่จ้ะ ย่านเป็นคลิปบ่ยาวดอกเด้อจ้ะ มื้อนี้เห็ดอืดเห็ดจางแฮงจ้ะ เดี๋ยวตะลุ้นต่อเด้อจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งดำจ้ะ สี่ดอกจ้ะพี่น้อง กำลังพ้อนำหมู่เด้อจ้ะนี่ ยายสิตัดเอาเลยเนาะจ้ะ ดำจ้า มันจะงามๆ ตัดขาไว้เพิ่นเกิดอีกจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นเชื้อ ปกเพิ่นไว้ เดี๋ยวตะลุ้นต่อเด้อจ้ะ สิหาขึ้นเมือแล้วจ้ะ เพราะว่าสวยแล้วจ้ะ มารอบหนึ่งแล้วจ้ะ เพิ่งเห็นจ้ะนี่ เพิ่นยังดอกน้อยๆ อยู่จ้ะ จ้ะละจ้ะนี่ โอ้ย ตัวนี้ยายสิปกไว้ ยายสิปกไว้เด้อจ้ะนี่ นี่ก็ดอกหนึ่งปกไว้เนาะจ้ะ มันน้อยแฮง สี่ดอกจ้ะ ปกไว้จ้ะพี่น้อง ได้พ้ออีกแล้วจ้ะ สองดอก สามดอกเนาะจ้ะนี่ เผิ้งดำเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งหาจ้ะ เป็นกกบกเด้อจ้ะนี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะ โอ้จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ยายสิปกไว้ มันน้อยเนาะจ้ะ ไว้พี่น้องเพิ่นเห็น นี่จ้ะดอกหนึ่ง มันดำแฮง เดี๋ยวบ่เห็นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ หมู่นี่ได้ห้าดอกจ้า ไปตะลุ้นต่อเด้อจ้ะ ข้างงามจ้ะพี่น้อง เด้อ ยายสิได้จักดอก นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ นี่แต่ว่าเพิ่นเฒ่าว่าเห็ดเชื้อเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เพิ่นเฒ่าจ้ะ สามดอกจ้า เดี๋ยวไว้เมือหารถแล้วจ้ะ ไปสรุปคลิปอยู่รถเด้อจ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะ จากยายเอ็มหลานดกเด้อจ้ะ โอ้ย ยายเอ็มพาเลาะจ้ะพี่น้อง บ่ผิดจ้ะ มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะ ยายเอามากะต่าเดียว เหลือกะต่าพุ้นจ้ะ ได้ถุงบักใหญ่จ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งกับเห็ดละโงกบานเด้อจ้ะ ถุงนี่ ในกะต่านี่เป็นจุ่มเห็ดละโงกเล็กน้อย แล้วก็เห็ดกอ เห็ดเผิ้ง เห็ดรวมๆ นะจ้ะ มีเผิ้งดำ เผิ้งแดง แดงจ้ะ แล้วก็เผิ้งไข่เด้อจ้ะ ละโงกจ้ะ กะต่านี่จ้ะพี่น้อง เมื่อวานยายเอามามันบ่หมานเลย ยายเลยเอามากะต่าเดียวจ้ะพี่น้อง ก็มักยายเอ็มพาเลาะก็ให้กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายเอ็ม จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อเด้อจ้ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเอ็มแหน่เด้อจ้ะ คลิปนี้เท่านี้ละจ้า